ฉันอยากให้เจ้าพบใครคนหนึ่งก่อน <laughs> ได้เลย นักซูโม่ย่อมไม่ถอยหนีการต่อสู้ แล้วเขาเป็นเหรอ เอ๋ นึกแล้วเชียว โดยผมได้มีโอกาสเป็นผู้ทดสอบคุณในครั้งนี้ มันเป็นแค่ขั้นตอนหนึ่งเพื่อวัดระดับของคุณแล้วนะ เราจะใช้ทั้งกฎกติกาซูโม่ปัจจุบัน และกฎกติกาซูโม่โบราณ โดยคนที่จะมาเป็นผู้ทดสอบของเจ้าก็คือไดโยโกสึนะของที่แห่งนี้ ผมไม่คิดสงสัยเลยแม้แต่น้อย เขาคงจะล้มคู่ต่อสู้มาแล้วมากมาย นักซูโม่ที่แข็งแกร่งก็จะมีสีหน้าแบบเขานี่แหละ สุดยอด เจอแล้วคนที่จะมาเป็นซึยุฮาไรของฉัน ซึยุฮาไร คนที่ทำหน้าที่เดินนำหน้าโยโกซึนะขึ้นเวทีตอนทำพิธีโดเฮียวอิริอะนะ โยโกซึนะ ทาจิมุชิ และซึยุฮาไร ตามจารีตประเพณีของซูโม่ ผู้ทำหน้าที่ซึยุฮาไรต้องเป็นนักซูโม่ที่มีตำแหน่งต่ำมากที่สุดจากทั้งสามคน นี่สุคุเนะ อย่าเรียกเขาแบบนั้นดีกว่านะ เจ้าจะได้ไม่ต้องมาเสียใจภายหลังนะ ที่ไปดูถูกเด็กคนนั้นว่าเป็นแค่ซึยุฮาไรนะ อืม อืม เขาตัวเล็กกว่าผมประมาณสามเท่าได้นะ แถมยังสูงไม่ถึงอกของผมด้วยซ้ำ แต่เพราะแบบนั้นซูโม่โบราณมันถึงยอดเยี่ยมที่สุดยังไงล่ะ ไม่แบ่งแยกรุ่นน้ำหนัก ไม่มีกฎกติกา แขนและขาที่อัดแน่นไปด้วยสารพัดอาวุธ ความอันตรายที่ซุกซ่อนอยู่ในร่างกายของเขา เหมือนกับกระสุน ถึงจะเป็นกระสุนที่มีขนาดแค่เท่านิ้วก้อย แต่ถ้าถูกยิงออกมาจากปืนที่มีอานุภาพสูงพอ ก็สามารถล้มควายป่าหนักหลายตันได้ โดยการยิงเพียงแค่นัดเดียว ถึงเจ้าจะรู้แบบนั้นแล้ว แต่เจ้าก็ยังคิดว่าเป็นการต่อสู้กับซึยุฮาไรอยู่ดีสินะ ก็นะ ไม่ใช่ว่าซึยุฮาไรจะเป็นผู้กระจอกงอกง่อยซะหน่อย ฉันจะยินดีมากถ้าได้คนฝีมือระดับแกมาทำหน้าที่ซึยุฮาไรให้กับฉันน่ะ เฮ้อ นี่ฉันกำลังถูกชมหรือกำลังโดนดูถูกอยู่กันแน่เนี่ย เอาละ มาเริ่มกันเถอะ บากิ แสดงให้เขาเห็นสิว่าจะทำอะไรได้บ้าง เข้ามาได้เลย อย่าบอกนะว่าบากิจะใช้หน้าอกรับท่าพุ่งชนของสุคุเนะน่ะ จะรับแรงกระแทกจากท่าพุ่งชนของสุคุเนะด้วยร่างกายตัวเองตรงๆเลยเนี่ยนะ แววตาของบากิตอนนี้มันเหมือนกับนักเรียนรุ่นพี่ที่กำลังมองเด็กใหม่เข้ามาอย่างนั้นนะ เยอะ เหรอ เออ เออ ภายใต้กฎของซูโม่ปัจจุบันและซูโม่โบราณ คงจะเก่งกาจไม่น้อย ใบหน้า ละอ่อน คล้ายๆกับสาวแรกรุ่น แต่มีมัดกล้ามเนื้อกำยำและบึกบึนกว่าที่คิด เขาว่า น่าเสียดาย อ่อนแอและผอมบางเกินไปเมื่อเทียบกับตัวฉัน โลกแห่งความเป็นจริง ไม่มีอะไรว่างให้กับอะไรเพ้อฝันแบบนั้น มันคงจะเป็นการดีที่สุด ถ้าให้แกได้รับรู้สิ่งนี้โดยตรง หืม นี่ เดี๋ยวนะ อะไรกัน ไม่คิดจะหลบเลยนี่นะ ท่าทางของมันในตอนนี้เหมือนกับเอนิเดชิของฉันอย่างนั้นเลย เออเหรอ มันเตะฉันเหรอ ตอนนั้นจากทางขวาหรือเปล่านะ เคฮายะ เอนิเดชิ ขอผมทราบชื่อของคุณหน่อยได้ไหมครับ ราชาแห่งดินแดนต่อสู้อันศักดิ์สิทธิ์นี้ แชมเปี้ยนของเวทีต่อสู้ใต้ดิน โครุกุเอ็น โตเกียวโดม ฮันมะ บากิ บากิ เซกิ ให้ผมได้ใช้ท่าพุ่งชนแบบเมื่อสักครู่นี้ใส่คุณอีกสักรอบเถอะนะครับ เอ๋ บากิ เซกิ ให้ผมได้ใช้ท่าพุ่งชนแบบเมื่อสักครู่นี้ใส่คุณอีกรอบเถอะนะครับ เอ๋ เก็บคำหวานของคุณเอาไว้เถอะ เอ๋ นี่มันก็แค่การวัดระดับฝีมือของคุณเท่านั้นเอง จะดำเนินต่อไปหรือหยุดไว้แค่นี้ คุณจะได้ใช้ท่าพุ่งชนแบบเมื่อกี้อีกครั้งได้หรือไม่ได้ มันขึ้นอยู่กับคนที่จะมาทำการทดสอบของคุณต่างหาก ซึ่งในครั้งนี้ก็คือผมนี่แหละ ไม่ต้องไปใส่ใจกับเรื่องเล็กๆน้อยๆ แค่ลุยเข้ามาก็พอ โอ้ <laughs> ทำผมสลบได้จากการโจมตีเพียงแค่ครั้งเดียว ถือเป็นลูกเตะที่ยอดเยี่ยมอยู่ แต่ตอนนี้ผมดูออกหมดแล้ว สุคุเนะตั้งใจจะบอกเขาว่าเตรียมรับมือไว้เรียบร้อยแล้วอย่างนั้นสินะ บากิ ครั้งต่อไปจะรุนแรงขึ้นแล้วนะ เอาละ จะอีกกี่ครั้งก็ได้ จะอีกกี่ครั้งก็ได้ งั้นจะไม่เกรงใจแล้วนะ บากิเซกิ ทำอย่างที่พูดดูแล้วกัน บากิเซกิ คนที่หนักแค่หนึ่งในสามของตัวฉัน ไม่มีทางไหนที่คุณจะรับท่าพุ่งชนของฉันได้ตรงๆอย่างแน่นอน มีแต่ต้องใช้ท่าวิชาของคุณเพื่อหยุดฉันให้ได้สักก่อน เพราะคุณนั้นผอมบางและตัวเล็กเกินไป เห็นแล้ว ตรงนี้เอง ครั้งนี้จะไม่เหมือนเดิม ถึงจะรวดเร็ว ถึงจะหนักหน่วงจนเกินทน มันก็แค่ท่าเตะธรรมดา เยอะ โอ้ โอ้ เอ๊ะ เหลือเชื่อ เหลือเชื่อจริงๆ ถึงแม้ว่าฉันจะเข้าใจและรับมือท่าเตะของเขาได้แล้ว นี่มันเหมือนกับได้สู้กับไทมะเคฮายะไม่มีผิด ท่าเตะของเขาทำให้ฉันคิดแบบนั้น ดูท่าคุณจะเป็นฝ่ายเจ็บเองนะ อยากจะพอแค่นี้ก่อนไหม อี เอ๊ะ ออส ดูท่าคุณจะเป็นฝ่ายเจ็บเองนะ อยากจะพอแค่นี้ก่อนไหม กล้าดียังไงไอ้หนู โทษฐานบังอาจมาดูถูกซูโม่ ลงมือชดใช้ความผิดนี้ซะ ในนรกซะเถอะ และทุ่มลงไป นั่นคืออะไรที่นักซูโม่อย่างสุคุเนะเข้าใจมาตลอดว่าเป็นการทุ่ม แต่นี่มันนักสู้คนนี้ เขาผสานเป็นส่วนหนึ่งกับการทุ่ม สุคุเนะออกแรงทุ่มบากิลงไปอย่างเต็มกำลังของเขา แต่ที่มือซ้ายของสุคุเนะตอนนี้กลับมีแค่เพียงความล้มเหลวและกับความขุ่นเคืองในใจอยู่เท่านั้น กับตัวกาอากาศด้วยตัวเอง รู้สึกไม่ค่อยดีอย่างนั้นใช่ไหม ไม่ได้ออกแรงฝืนเพื่อไม่ให้ตัวเองถูกทุ่ม แถมยิ่งกว่านั้นยังผ่อนแรงให้ตัวเองกลายเป็นหนึ่งเดียวกับการทุ่ม เป็นไปไม่ได้ที่จะทำอย่างนั้น อ่า แบบนี้มัน คุณคงอยากให้เราทั้งคู่ต่อสู้กันอย่างเต็มกำลังจนกว่าจะรู้ผลกันไปข้างหนึ่ง มันไม่เป็นอย่างที่คุณคิดไว้หรอก เพราะถึงยังไงสำหรับผมแล้วคุณก็เล็กเกินไปอยู่ดี ทั้งร่างกายและจิตใจ เอ๋ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ร่างกายก็พอว่านะ แต่จิตใจนี่มัน อย่างนั้นถ้าคุณอยากให้ผมต่อสู้แบบเอาจริง คุณต้องแสดงให้เห็นว่าคุณมีคุณสมบัติคู่ควรพอ ที่จะทำให้ผมต่อสู้แบบเต็มกำลังได้หรือเปล่า โอ้ สุคุเนะจะเป็นฝ่ายรับบ้างแล้ว ทีนี้บากิจะทำยังไง แชมเปี้ยนแห่งเวทีต่อสู้ใต้ดิน โครุกุเอ็นโตเกียวโดม หันมาบากิคนนี้ เอ๊ะ นั่นแหละ ฮันมะบากิ จนในที่สุดเขาก็บรรลุกระบวนท่าพุ่งชนที่แข็งแกร่งที่สุดในประวัติศาสตร์ของโลกใบนี้ เป็นวิชาหมัดไตรเซราทอป ไดโนเสาร์ นั่นแหละฮันมะบากิ การตั้งท่าที่ดูองอาจ อันเกิดจากความสำเร็จในการเลียนแบบขั้นสูงสุด มีระดับความยอดเยี่ยมเข้าขั้นสมบูรณ์แบบ มันได้ปรากฏต่อสายตานักซูโม่ผู้นี้ เป็นสิ่งที่เขาไม่มีทางจะเคยเห็นมาก่อนแน่นอน มังกรตัวมหึมาที่จินตนาการขึ้นมาโดยบากิ จากสลัวสลัวค่อยๆกลายเป็นแบบกึ่งโปร่งแสงทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่ง แผลเป็นมากมายและริ้วรอยบนผิวหนังแม้กระทั่งคราบสกปรกตามซอกเล็บ ทั้งหมดก็ปรากฏขึ้นมาให้เห็นอย่างเต็มตา นี่มันน่าจะเป็นไดโนเสาร์สามเขาตัวนั้นสินะ ไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ก็แน่นอนสิจะไปเห็นได้ยังไงกัน เพ่งมองอย่างตั้งใจ ประเมินแล้วขนาดคงไม่ต่ำกว่าสิบเมตร ส่วนน้ำหนักคงไม่น้อยกว่าสิบตันหรือมากกว่า ไทรเซราทอปใหญ่โตกว่าช้างแอฟริกามากมายนัก เทียบกับตัวฉันอย่างน้อยใหญ่กว่าสี่สิบถึงห้าสิบเท่าได้ ทักษะวิชาเป็นสิ่งเดียวที่จะลบความแตกต่างของร่างกายออกไปได้ แล้วถ้าฉันคนที่มีทั้งขนาดและน้ำหนักของร่างกายมากกว่าถึงสามเท่าล่ะ ทักษะวิชากระบวนท่าล้วนไร้ความหมาย ห้าสิบเท่าสินะ ก็เหมาะกับฉันดี โฮโฮโฮ นักสู้ชั้นยอด พลังสมาธิของทั้งคู่มาถึงจุดสูงสุดแล้ว น้ำหนักมากกว่าฉันห้าสิบเท่า ก็เอาสิ นี่มัน ปล่อยมือก่อนโดนทุ่ม แขนของคุณน่ะ ผมเห็นว่าเป็นเขาจริงๆนะ บากิเซกิ นี่คุณเป็นพ่อมดหมอผีหรือไงกัน มนุษย์ตัวจ้อยอย่างผมต้องมาสู้กับยักษ์ปักหลั่นตัวสูงใหญ่หนักเกินสองร้อยกิโลกรัมแบบคุณ อย่าว่าแต่เวทมนต์คาถาเลย ผมใช้อะไรก็ได้ทั้งนั้น นี่สุคุเนะเป็นที่กระจ่างแล้วสินะในตอนนี้ ฉันยอมรับพลังของเจ้าในฐานะยอดฝีมือแล้ว ว้าว แค่เห็นทุกคนก็รู้แล้วว่า พวกเขาทุกคนนั้นล้วนแข็งแกร่ง